ครับมื้อนี้ก็อยู่กับช่องโพธิ์ศิริฟาร์มครับกะสิพามาปลูกหญ้าแพงโกล่าแบบ แบบยำบ่เนาะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็ที่ว่าที่เป็นแปลงที่ว่าผมยำไว้ ในหลายๆคลิป เอฟ ซี อาจสิเห็นอยู่ครับนี่ แปลงนี้ก็เป็นแพงโกล่าครับ แปลงนี้ก็ตัดไปครับ น้ำท่วมเลยครับนี่ เกิดที่เก่าครับคุณครับแปลงผมสิไปปลูกอยู่พูน อยู่ไกลๆพุ่นครับ มื้อนี้ก็ มากับพ่อกับแม่ กับหลานคือเก่าครับไปครับผมสิพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะไป นี่ครับ มองนี้ก็สิยำเนาะครับเนาะ โอ้ลมดีอยู่ครับ ทำนี่ครับถือว่าได้อยู่ ปลูกนานี่กำลังดีครับ มันเป็นดินเล่นๆครับดินเล่นๆแบบ พอดีเลยครับ ปลูกนาแล้งมัน ต้องใส่น้ำหลายหน่อยจักหน่อย ข้างคลองคลองก็บ่มีน้ำแล้วครับ กดอะไร
ดูใจจบเจ
ขอบคุณค่ะ
แต่บุญดา ยังดูดิ จะเป็นไง
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนน้องเมียว
ขอบคุณจ้าเลย
One, two, three, four.
ครับนี่ก็เป็นวิธีการปลูกเนาะครับเนาะ พ่อกับแม่ก็หว่านท่อนพันธุ์ไป พอหว่านแล้วผมก็สิรถไถมาย่ำครับ มื้อนี้คือสิถ่ายบ่แล้วล่ะครับ เพราะว่าฝนสิตกครับ ก็สิได้ปิดกล้องแล้วเนาะครับเนาะ ผมจั่งสิได้มาอัปเดต
กำลังหว่านท่อนพันธุ์ครับ
ในคลิปหน้าเนาะครับเนาะว่า
ท่อนพันธุ์
มันเกิดดีบ่ครับ
แพงโกล่า
พู้นครับฝนแหลมาแล้วครับ ก็สิเร่งเฮ็ดให้มันแล้วเนาะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้โพธิ์ศิริ ฟาร์มก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ ครับพ่อกับแม่สู้สู้ครับ